ถามเก้าก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ
อยากรู้ความรู้สึกที่เราเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้กับบัตรของเราในครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก่อนอื่นก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะจะบอกว่าขอบคุณมากๆค่ะทั้งทีม พี อาร์ แล้วก็ทีมเซ็นทรัลมากๆนะคะคือเราเองก็ไม่คิดว่าเราจะได้เป็น brand ambassador เหมือนกันเพราะว่าจริงๆอ่ะใช้บัตร The วัน แต่ว่ามันไม่มันตอนนั้นมันยังไม่มี
อ่า
REDlimited ไงแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช้มาตั้งนานเขามีแบบ
ใช่ใช่
REDlimited แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วเพิ่งมารู้ว่าอ่ะเป็นแบบคนแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปีก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ให้โอกาสหนูมาร่วมโปรเจกต์นี้ค่ะ
สุดยอดจริงๆเลยครับเก้าครับเมื่อกี้พูดถึงว่าคนแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปี
ค่ะ
ขอถามพี่อาร์ตอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับพี่เป็นยังไงบ้างครับแบรนด์แอมบาสเดอร์ของเราคนแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปีนี้ครับ
ก็จริงๆต้องขอขอบคุณน้องเก้าด้วยนะครับที่ที่อุตส่าห์ยอมเป็นนะครับก็ก็อย่างอย่างอย่างที่บอกนะครับเราเราอาจจะไม่ได้มี expertise ในการดูแลหรือว่าพูดคุยกับน้องๆเจนใหม่นะครับก็ดีใจที่ได้น้องเก้ามาเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่บนบัตร
เล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงฮะ
คือมันสนุกเพราะหนึ่งคือทีมงานน่ารักพี่ผู้กำกับน่ารักลูกค้าคือใจดีมากคือแบบเล่นอะไรโอเคได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อเหรอ
หนูสนุกมาก
คือหมายถึงว่าเกิดจากการด้นสดบางบางอย่างด้วย
ใช่ค่ะแล้วเขาก็แบบเหมือนบรีฟว่าแบบเอาอย่างเงี้ยมือสั่นๆอย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเออมันมันได้แบบไม่ต้องเก๊กสวยมากอะพี่
อ๋อ อ่าอ่า
คือมันได้ตลกดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เป็นตัวตนเราจริงๆด้วยนะ
ใช่บางทีก็แบบเออแค่นั่งเหม่อๆก็โอเคแล้วได้แหละอย่างไอ้แบบว่าเป็น feel หนังหว่องกาไวอย่างเงี้ยแบบวุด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 แล้วแบบเออสนุกดีเนาะแบบเออนั่งเหม่อ
อ่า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  ดีจังเลยนะครับพี่อาร์ตครับนั่งเหม่อๆ
ๆค่ะ
ดีมากครับดีมาก
ช็อปได้ ช็อตแบบนี้น้องเหม่อๆแล้วก็เหม่อๆช็อปเหมือนกันไม่รู้ตัวรูดกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะฮะได้เห็นเลยใน จี วี ซี เมื่อกี้ว่าครบทุกไลฟ์สไตล์นะฮะรอบตัวคนจริงๆไม่ว่าจะเป็นการช็อปการกินนะฮะหรือว่าจะเป็นส่วนลดต่างๆถามน้องดีกว่าน้องเก้าครับแล้วในความเป็นตัวน้องจริงๆส่วนไหนที่ใช่มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
คำถามยากไหม
เลือกยากมากเลยนะพี่อาร์มจริงๆจะบอกว่า
ใช่ไหม
ทุกไลฟ์สไตล์ที่ถ่ายมาทั้งหมดอะคือก็ว่ามันมันได้ทุก
อืม
feel จริงๆของเก้าคือเก้าเนี่ยไลฟ์สไตล์จะบอกว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะเราก็จะแบบชอบตามเทรนด์แฟชั่นนู่นนี่นั่นชอบช้อปปิ้งเป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะอัปเดตเทรนด์แฟชั่นมาตลอดแล้วก็รู้สึกว่ามันเวลาช้อปปิ้งอ่ะหนึ่งก็คือเป็นการระบายความเครียดอย่างหนึ่งในการทำงานแล้วก็เพิ่มความใช่ความสุขตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้การกินด้วยการดูหนังคือมันเป็นการ
อ่า ครับ ทำงานหนักแล้ว ใช่ อืม
entertain ตัวเองอ่ะหนูรู้สึกสึกว่าหนูคงไม่สามารถเลือกได้จริงๆ
อืม
ยิ่งแบบพอเราได้ไอ้บัตรเซ็นทรัล เดอะวัน REDZ Limited เนี่ยคือหนูว่ามันตอบโจทย์จริงๆค่ะคือแบบโหคือมันได้สิทธิประโยชน์ด้วยค่ะ ดีแบบเยอะมากๆอย่างเช่นส่วนลดนะคะ หรือว่าบัตรเครดิตเงินคืนนะคะ แล้วก็สะสมแต้มที่มันเยอะมากๆคือหนูรู้ว่า มันตอบโจทย์เราเลยยิ่ง
นะครับก็ทุกท่านคงทราบแล้วนะครับพระเอกของบัตร Central The One นะครับแน่นอนที่สุดก็คือเครือ ซี อาร์ ซี นะครับซึ่งประกอบด้วย Central Robinson Powerfly Super Sport
คุ้นเคยกันดี
เยอะมากๆจนที่พูดไม่หมดนะครับ
ครับ
Tops นะครับ ซี เอ็ม จี และอื่นๆนะครับแล้วก็ The One แน่นอนนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามันไม่มีแกนที่เป็น The One เราก็คงไม่ชื่อ Central The One นะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็ก็เป็นนิมิตใหม่ที่ดีนะครับเราได้
ครับ
เครือ บี ยู ใหญ่นะครับที่ที่จะเข้ามาร่วมด้วยและเป็นครั้งแรกของของ Central The One นะครับเราจะได้ศูนย์การค้าภายใต้การบริหารของ Central พัฒนานะครับร้านค้าที่จะเข้ามามอบสิทธิประโยชน์ที่ดีๆนะครับเพราะเราเชื่อว่าเด็กใหม่เจนใหม่เขาอาจจะชอบเข้าไปช้อปปิ้งเดินนู่นนี่นั่นอยู่ในศูนย์การค้าที่เป็นเซ็นทรัล
อืม
มากมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกที่ที่ที่มีเซ็นทรัลพัฒนาเข้ามาอยู่ในอยู่ในภาพนี้นะครับผมว่าเราเรามีโปรใหม่นะครับเพื่อเพื่อเพื่อกระตุ้น การสมัครบัตรบัตรใหม่ด้วยนะครับเราเรามีถ้าเกิดว่าสมัครช่วงนี้ก็จะได้รับ
ครับ
Cagioli Race Limited นะครับเป็นเป็นกระเป๋าล้อลากนะครับมูลค่า
อ่า
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยนะครับผม
ครับเป็นช่วงที่เราเริ่มเดินทางกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสมัครแล้วก็ได้กระเป๋าเดินทางแบบนี้แล้วข้อดีนึกภาพนะครับเวลาลองกระเป๋าที่สายพานนะฮะสีนี้มาของเราแน่นอนครับผมชัดเจนเป็นโฆษณา ที วี ซี อีกหนึ่งตัวซึ่งมีแบรนด์แอมบาสเดอร์ของเราอยู่นั้นด้วยผมเชื่อว่าตอนนี้ท่านแขกผู้มีเกียรติน่าจะพร้อมอยากรับชมแล้วนะครับพี่นัทครับเพราะฉะนั้นครับไปพบกับ ที วี ซี ของเรานะฮะเปิดตัวบัตรเครดิต Central The One REDZ Limited ครับ
นี่ครับ บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวัน REDZ Limited ของน้องเก้า แอปพรูพร้อมใช้ให้ไป feel ได้มากกว่า
พี่เป็นคนของแบงค์เหรอคะ
ผู้กำกับครับผม
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝนฟ้าก็ไม่ตกนะครับเราเราเราก็เลยถือโอกาสเปิดตัวบัตร Central The One REDZ Limited ในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณมากครับน้องเก้าเป็น Brand Ambassador คนแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปีตั้งแต่เราเปิดบริษัทมานะครับรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากครับ
มันมีสิทธิพิเศษยังไงฮะ
ก็สิทธิพิเศษนะครับ คุ้มมากนะครับอันแรกก็คือว่าได้ได้คะแนน The One สามเท่านะครับทุกการใช้จ่าย ยี่สิบห้า บาทนะครับได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนลด สินค้าราคาปกติที่ Central Robinson นะครับแล้วก็ได้ cashback ที่ร้านค้าที่วัยรุ่น Gen Y Gen Z อย่างนี้ชอบนะครับก็อย่างเช่น เอช แอนด์ เอ็ม Pomelo อะไรในศูนย์สรรพสินค้า Central นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็คือดูหนังได้ลดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เครือเมเจอร์แล้วก็ เอส เอฟ
เรียกว่าตอบโจทย์ลูกค้าเครือเซ็นทรัลเลย
ก็หวังว่าจะตอบครับก็ก็คิดว่าน่าจะตอบครับตอบไหมครับน้องก้าว
ตอบสิคะ
น้องก้าวตอบ
แล้วก็เป็นยังไงบ้างคะพอกับบัตรตัวนี้
อ่าน้องก้าว
ค่ะก็ดีใจค่ะ จริงๆต้องขอบคุณทางทีม พี อาร์ นะคะ ทาง Central The One มากๆ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้แบบว่ามาเป็นที่สื่อสารให้กับเอ่อเยาวชนรุ่นใหม่ทุกคนที่แบบชอบการช้อปปิ้งแต่ว่าก็อย่างที่พี่อาร์ตบอกว่าอย่าช็อปจนขาดสตินะคะ แต่ว่าเรียกได้ว่าเวลาเราจะทำอะไรไลฟ์สไตล์ของเราทุกๆอย่างแบบดูหนังเอ่อช้อปปิ้งกินเที่ยวก็ว่ามันมันบัตรเนี้ยเป็นได้สิทธิพิเศษครบมากจริงๆอะค่ะคุ้มเลย
ตัวเราเองก็ชอบอยู่แล้วเนาะสะสม point อะไร
ชอบบ่อยไหมเก้าตัวเก้าเอง
ช็อปบ่อยอ่ะชอบช็อปออนไลน์
อืมแล้วก็เลยหักบัตรอย่างนี้ไปเนาะ เออ
เลิศที่สุดแล้ว
เออแล้วนอกจากความพิเศษแล้วยังมีมอบอะไรคืนให้กับลูกค้าบ้างครับสมัคร
ครับก็ก็ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าสมัครก็คือว่าเรามีโปรโมชั่นใหม่เลยนะครับก็คือรับกระเป๋าลอล่า อ่า REDlimited Cagioni มูลค่า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
อืม
แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมไม่มีค่ารายปีด้วย
แล้วการสะสม point การสะสมแต้มอะไรอย่างงี้ครับมันจะยังไงบ้างครับสามารถไปแลกอะไรได้บ้าง
ก็อันนี้อันนี้คือ ถ้าเกิดว่าเลือกใช้จ่ายผ่านบัตรเราเนี่ยเราเราเป็นบัตรเดียวที่ให้คะแนน The วัน เยอะสุด
อืม
แล้วก็เร็วสุดนะครับก็คือ ยี่สิบห้า บาทได้ สาม คะแนน The วัน นะครับถ้าเกิดว่าใช้เงินสดก็จะได้แค่ หนึ่ง คะแนนอันนี้ได้ สาม คะแนนครับ
อืม
อ่ะฝากหน่อยครับฝากเชิญชวนคนมาใช้บัตรเรา
ครับก็ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ที่ที่อุตส่าห์สละเวลามานะครับอยากจะขออนุญาตฝากบัตรใบนี้ไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับโดยเฉพาะน้องๆ Gen Y Gen Z Millennials คนรุ่นใหม่นะครับพี่เชื่อว่าบัตรใบนี้ด้วยสิทธิประโยชน์เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่อย่างแท้จริงนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ
ครับเก้าเชิญชวนคนรุ่นใหม่อย่าง Gen Y แบบพวกเรามาช้อปปิ้งแต่ก็ต้องมีสติในการช็อปในการรูดบัตรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ก็เชื่อว่าเอ่อวัยรุ่นวัยรุ่นรุ่นเก้ารุ่นทำงานเนี่ยเอยชอบช้อปปิ้งกันมากๆอยู่แล้วโดยเฉพาะเอ่อออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่าบัตรนี้ก็ครบทุกแบบไลฟ์สไตล์จริงๆนะคะบัตรเดียวคุ้มจริงๆค่ะไม่ว่าจะดูหนังนะคะเที่ยวกินช็อปนะคะสำหรับคนชอบกินเนี่ยก็บัตรนี้ก็ใช้ได้คุ้มมากๆเลยนะคะแล้วก็ก็ว่าสิทธิพิเศษเนี่ยได้ได้ครบมากๆค่ะทั้งสะสมคะแนนสะสมนะคะบัตรเครดิตเงินคืนหรือว่าส่วนลดต่างๆเนี่ยอยากจะ ให้ทุกคนมาลองใช้กันนะคะจริงๆค่ะเอ่อสมัครได้ที่ เซ็นทรัลเดอะวันการ์ด ดอท คอม นะคะ
โอเคขอบคุณครับ